สบายดีทุกคน สบายดีตอนเช้าเนาะ คลิปวิดีโอนี้ข้อยจะนำพาทุกคนมาเที่ยวเลาะชมตลาดแล้วก็มาซอกซื้อของกินอ่าตอนเช้าอยู่ที่ตลาดกสิกรรมด่านช้าง ดงมะคายเนาะแต่เป็นตลาดชุกยู้แล้วก็ส่งเสริมชาวกสิกรรมนั่นเองเนาะเป็นตลาดชุมชนเนาะจะบ่แม่นเป็นตลาดใหญ่ที่คือคลิปก่อนๆเนาะที่ข้อยพาทุกคนไปเบิ่งหั้นเนาะจะเป็นตลาดที่อ่าเอาสินค้าอยู่ในเขตบ้านของตัวเองเนาะอ่าสินค้าในชุมชนของตัวเองมาขายแล้วก็ขายให้ประชาชนนำกันนี่แหละเนาะ ตลาดแห่งนี้แหละแม่นตั้งอยู่ที่บ้านด่านช้างเนาะอ่าเมืองไชธานีเนาะตลาดแห่งนี้หั้นเพิ่นเพิ่นเลยใส่ชื่อเป็นสองอย่างก็คืออ่าด่านตลาดด่านช้าง ดงมะคายซี้นะเพราะว่ามันตั้งอยู่ระหว่างบ้านดงมะคายกับบ้านนั่นด่านช้างเนาะมันอยู่คนละฟากทางกันซี้เนาะเพิ่นเลยใส่เป็นสองเพิ่นเลยเอาชื่อบ้านสองบ้านนี้มาใส่กันเนาะให้เป็นชื่อตลาดเนาะบริเวณนี้ก็จะเป็นทางด้านหน้าของตลาดเนาะเพิ่นก็จะมีเดินจอดรถที่กว้างขวางเนาะเป็นเดินจอดรถใหญ่จังซี่เนาะสะดวกสบายให้แก่กับอ่าคนที่จะมาจับจ่ายใช้สอยยามมื้อเช้าจังซี่ ที่สำคัญเนาะตลาดแห่งนี้แหละแม่นจะมีของกินแซ่บๆเนาะเป็นของกินที่หายากในฤดูกาลจังซี่เนาะก็คือช่วงเดือนนี้จะเป็นเดือนอ่าเมษาซี้เนาะอ่าเดือนสามเดือนสี่ซี้จะเป็นฤดูกาลแห่งอ่าเครื่องอันเครื่องป่าของดงซี้ประเภทผักผักหวานดอกกระเจียวซี้แล้วก็จะมีอันแมงจักจั่นแมงจีนูนซี้เนาะเป็นของกินหายากทั้งนั้นเลยเนาะจะมีขายอยู่ในตลาดแห่งนี้เนาะจะเป็นช่วงตอนเช้าๆคันว่าตลาดเพิ่นจะเปิดในตอนสองช่วงเนาะจะมีช่วงตอนเช้าแล้วก็จะเป็นตอนแลงแต่ว่าตอนสวยก็มีอยู่นะตัวแห่งว่าผู้คนจะมักมามาหลายจะเป็นตอนเช้าๆแบบนี้เนาะตอนที่ข้อยมาถ่ายคลิปนี่ก็บ่เช้าใดๆก็คือว่าแปดโมงปลายแล้วเนาะก็มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์แน่เนาะตื่นสวยนิดหน่อยนึงมาตลาดสวยเนาะนี่ก็คือภาพบรรยากาศทางด้านหน้าเนาะอ่าเพิ่นก็จะขายเป็นมีของกินสุกขายซี้เนาะจะมีปิ้งปลาปิ้งนกปิ้งอ่าซี้นซี้เนาะนี่จะมีเป็นหลายอย่างเนาะหากว่าเราไปลาไปการบ่ทันหากก็มาแวะซื้อเอาอยู่ตลาดนี้ได้เนาะเพิ่นก็มีบริการขายให้เราอยู่แล้วเนาะบ่ว่าจะเป็นปิ้งอ่าเป็นปิ้งเป็นทอดซี้แล้วก็มีแจ่วพร้อมโอ้ครบทุกอย่างเนาะนี่นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งเนาะอ่าที่เพิ่นขายเกี่ยวกับไส้ต่องนะอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าไส้ต่องเด้อเพิ่นไส้ต่องนี่เพิ่นจะเอาซี้นงัวกับซี้นหมูเนาะมาเฮ็ดก็คือเอามาซอยเฮ็ดเป็นอ่าพอดีเนาะพอดีกับนิ้วชี้แล้วเพิ่นก็เอาไปตากแดดตากแดดให้แห้งแล้วเพิ่นก็จะนำมาทอดเนาะก็กลายเป็นไส้ต่องนั่นเองอีกอย่างก็เป็นตลาดที่ขายผักสดนำเนาะผักก็จะได้มาตั้งแต่อ่าบ้านอุดมผลเช่นบ้านลาดควายบ้านดงมะคายเนาะเขตใกล้ๆนี่เนาะเพิ่นก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าเนาะเพิ่นก็ไปซื้อเอาตอนเช้าๆเนาะก็ประมาณหกโมงเช้าหรือว่าห้าโมงเช้านี่แล้วเพิ่นก็จะนำมามาขายไว้ในตลาดแห่งนี้ อ่ามีซี้นหมู ซี้นงัว ซี้นเป็ด ซี้นไก่ซี้เนาะ ก็มีคือกันเนาะ เพิ่นจะแบ่งเป็นโซนเป็นโซนเลยเนาะ ให้เป็นคนระเบียบซี้เนาะ
ขายจั่งใดไก่
ไก่แบบมีสามสิบสามสิบห้าไอ
ขายเป็นโตแม่นบ่
แม่ราขายเป็นโต
ไก่ลาดบ่หรือว่าไก่พันธุ์
ไก่สามสายแนวไก่ลาดไก่พันธุ์ก็มีมีหลายแนว
อันนี้ก็จะเป็นบ่อนที่เพิ่นขายซี้นเนาะ เป็นซี้นสด ซี้นหมู เดี๋ยวจะพาทุกคนย่างออกไปเบิ่งอันบ่อนที่เพิ่นอันขายอัน อ่า ประเภทอัน สะ อ่า ของกินที่หายากหั้นเนาะ จะอยู่ทางด้านนอกเนาะ สะออนปลาเนาะ เป็นปลา มีปลาก็มีโตมีแต่โตใหญ่ใหญ่ นี่ก็จะเป็นหัวเทียม หัวเทียม หัวบัว นี่ก็เป็นหัวเทียมที่นำเข้ามาเนาะ อยู่บ้านเรานี่ก็ปลูกได้อยู่เนาะ แต่ว่าจะบ่ อ่า เพียงพอ อันนี้ก็จะเป็นที่ทุกคนเห็นเป็นเห็นถาดๆนี่เนาะ อันนี้จะเป็นถาดเห็ด แล้วก็เป็นเครื่องอันแกงหน่อไม้เนาะนี่ อ่า นี่ก็มีเห็ด ก็มีบักบวบ บักอึ บักเผ็ดนี่ อ่า ที่เห็นเป็นถุงอ่านยางนะ เป็นน้ำสีเขียวๆ เรียกว่าน้ำยานางเนาะ ไผที่อยากกินแกงหน่อไม้ซั้นนะ เพิ่นก็มีแบบนี้ให้ มีแต่เรามาซื้อเอาแล้วก็เอาไปปรุงเลยซั้นนะ
โลแปดพันอะโลสองโลสิบห้าเนาะ ผ่านอยู่ตลาดนะไปส่งของก้อนสามเปาหั่นน่ะ
นี่จะเป็นปลา ปลาที่เพิ่นขายอยู่บ่อนนี้เนาะ จะเป็นปลาที่ได้มาจากธรรมชาติเนาะ จะบ่แม่นปลาเลี้ยง ปลาเลี้ยงจะขายอยู่ทางด้านในพู้นเนาะ อันนี้เพิ่นจะมีขายแต่ในช่วงตอนเช้าๆแบบนี้ เป็นปลาที่หามาจากหนองซี้เนาะ ปลาคันว่าปลานิลน่ะ จะสังเกตเลยปลานิลที่มีอั่นสีขาวๆจะจะเป็นปลาที่หามาได้นำหนองเนาะ จะบ่แม่นปลาที่เลี้ยงนำกะซังอันที่อยู่นำอันสายงืมหั้นเนาะ จะบ่แม่นแบบนั้น นี่ก็จะเป็นของกินยากเนาะ ของหากินยาก หาได้กินแต่เฉพาะเป็นฤดูเนาะ เป็นไข่มดแดงนี่ อันนี้ก็คือแมงจีนูนนี่ แมงจีนูนใหญ่นี่ ของแซ่บเด้อนี่สุมเจ้าแมงจีนูนนี่ เวลาเราเอาไป อ่า เอาไปทอดอะเนาะ มันจะย่ำแบบมันๆซี้นะ โอ้ แซ่บของแซ่บ อ่า ทอดใส่อันคั่วใส่แม่ อ่า ใบขี้หูดจั่งซี้ได้เรื่อง นี่ก็เป็นสาลีต้ม แถวนี้จะขายของอ่า ของหายากเนาะเอออาหารตามฤดูเนาะนี่ จะเห็นเลยนี่อันนี้ก็จะเป็นหนังเค็ม พืชผักเนาะมาแต่สวนของประชาชนเองที่เป็นคนปลูกเนาะแล้วเพิ่นก็เอามาขายเองเนาะ หมากปีหมากฮุ่ง ผักกาด เป็นตลาดบ่ใหญ่เนาะเป็นตลาดที่ ในชุมชนนี่ อันนี้ผักหวานเด้ออันที่ทุกคนเห็นนี่ ก็มีตามฤดูคือกันเนาะ อ่าอันนี้ก็เป็น เครื่องแกงหน่อไม้นี่ เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเป็นถาดเป็นถาดแล้วเราก็มาซื้อเอาแล้วก็ไปแกงเลยซั้นนะบ่ต้องซอกให้มันยากเนาะ อันนี้ก็ไข่มดแดงนี่ ของหากินยากคือกันเดะนี่ราคานี่บ่แม่นว่าถูกๆเดะนี่ไข่มดแดงนี่ก็ อันนี้เป็นหน่อลันเนาะมาแต่ทางเหนือ มีหลากหลายเนาะหมากม่วงก็สุกแล้วเริ่มสุกแล้วหมากม่วงก็ได้ มีขาย กัน อันนี้ก็จะเป็นเทา
ข่าใหญ่ข่าขาว
อันนี้กกอหย่างหอม
นี่ดมเบิ่งไหม อยู่ตลาดเขาบ่มีขายเด้ หอม อันนี้สูตรเย็นนี่ เป็นยาดีกระเพาะ เย็นฮอดตับฮอดไตกินแล้วก็เย็น เย็นบ่
อืม
เย็นบ่ มีแต่เครื่องปลูก ซื้อซอยแม่จัก ล้างมา
เป็นมะเขือเปราะ มะเขือขาวกินกับอันลาบงัวเนาะ ลาบซี้น ตลาดนี่ก็จะมีแต่ของกินประเภทนี้แหละเนาะเป็นอ่า เครื่องที่มาจากอันชุมชนเองเนาะภายในบ้านแล้วก็หามาได้มาตามป่านี่จังซี้นี่ นี่แมงแคง แมงจีนูน
ไข่มดแดง
แมงดานี่ แมงอีเหนี่ยวแมงมุบหน้าโอ้ย
ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยเด้อ
หลาย
แต่ของธรรมชาติ
เป็นคันว่าเราอยากได้ปลาเนาะ เพิ่นก็มี อั่น คั่วให้พร้อมเดะ เราบ่จำเป็นต้อง อ่า ซื้อเมือแล้วเอาไปคั่วเองซั้นนะ คันเราอยากให้เพิ่นคั่วให้เพิ่นก็มีทั้งคั่วให้พร้อม ซอกเกล็ดให้พร้อม ฟันให้เป็นตอน มีแต่เอาไปฮอดเรือนแล้วก็ใส่หม้อแกงเลยซั้นนะ เดี๋ยวนี้จั่งซี้เลยเนาะ อ่า ด้านนี้ก็จะขายเป็นผักสดมา อ่า ยามตอนเช้า เช่นผักก็ เดี๋ยวนี้ผักก็ค่อนข้างที่จะราคาจะสูงหน่อยหน่อยหนึ่งแล้วเนาะ
สลัดโลเท่าใด
โอ้ยยาพ่อเอ้ยสลัดโลเท่าไหร่กินล่ะ มันหาเลาะถ่ายนี่ เลาะถ่ายเอาแต่ทางเขาลำนะ
โอ้ นักเข้าเนี่ย โอ้
ผู้ อั่น ที่ข้อยหยอกหว่างกี้นี่เป็นพี่น้องกันเด้อ เพิ่นมาขายเครื่องอยู่นี่ เห็นเพิ่นก็หยอกซะ ข้อยกับลาวนี่เห็นหน้ากันบ่ได้เนาะ มักเว้าหยอกกันเนาะ เป็นพี่น้องกัน นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศโดยรวมๆเนาะ เป็นตลาดด่านช้าง(ດົงໝາกຄ້າย)เนาะ อ่า เป็นตลาดชุมชนที่ขนาดกลางเนาะ สิว่าน้อยก็บ่น้อย สิว่าใหญ่ก็บ่ใหญ่เนาะ คือว่าเป็นขนาดกลางแล้วกันเนาะ คือก็เป็นตลาดส่งเสริมกสิ อ่า กสิกรรมในชุมชนหั้นน่ะ สุดท้ายนี้ข้อยก็ขอขอบใจเนาะทุกท่านที่ติดตามและรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดเนาะ ที่สำคัญก็ อ่า อย่าลืมเนาะเป็นกำลังใจข้อยเด้อด้วยการกดไลก์แล้วก็กด Subscribe เนาะหรือว่ากดติดตามที่สำคัญคือกดหมากกระดิ่งเอาไว้เนาะ แล้วข้อยจะนำพาทุกคนไป อ่า ชมภาพบรรยากาศแบบนี้ในทั้งในในตัวเมืองแน่ในเขตชุมชนแน่สิเนาะ สับเปลี่ยนกันไปให้มีความหลากหลายในช่องเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่ในข้อยกับข้อยเนาะในคลิปวิดีโอหน้าว่าจะพาท่านไปรับชมในสถานที่ใดกันนั่น ติดตามเอาไว้เด้อ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอขอบใจ สบายดี